สวัสดีครับวันนี้มากับช่องป๊อปอานะคะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ ผมจะมาเล่น Brookhaven เหมือนเดิม นี่ ตัวละครผมเพิ่งจะโหลด เอ๊ะไม่ดิ ผมขอแปลงเป็นตัวสูงแป๊บ แล้วก็ปรับค่าลดเป็น 0.5 มันก็จะสูงกว่าปกติ DVD dog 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 yes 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 คุณอยากเห็นส่วนสูงของจริงผมไหม นี่ ความจริงมันก็เท่ากับคนนี้ แต่ผมเตี้ยกว่าเขาอะ เขาทำยังไงให้มันสูงอะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมเอารถคันไหนดี ตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์นะ ผมขอขายฮอทดอกดีกว่า เซิร์ฟอังกฤษอะแน่นอนเลย ดูจากป้ายโคตรชอบขับรถคันนี้เลยผมโคตรชอบ นี่ เดี๋ยวผมขอ ฮอต ชี20 บาท เฮ้ยไม่ได้ดี20 บาท TH ตัว H อยู่ไหน ตัว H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  หายไปไหน H อ๋อ พ่อค้าขอตัวเล็กแป๊บ สวัสดีครับผมเป็นพ่อค้าครับ ปิดกิจการครับ ว่าเดี๋ยวผมไม่ขายมัน ผมไม่ขายละ ผมไม่ขาย ผมจะไปแล้ว บอกขายบอกขายบอกขายอะไรทั้งนั้นแหละ ไปละ ผมบอกขาย ผมไม่ขายอะไรทั้งนั้นแหละ ผมว่าผมเอาบ้านหลังไหนดี นี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถแป๊บผม ดูไม่น่าจะขับคันนี้ ล็อกบ้านด้วย P โพลิส โพลิสเขียนยังไงวะทุกคน แบบ คือแปลภาษา เอาสลับดิ เฮ้ยเน็ตไม่ดีปะเนี่ย ไม่ผมแค่ต้องการสลับเฉยๆมันสลับยังไงล่ะ ตำรวจ <sighs> โอ้ยผมต้องการแปลภาษาเนี่ย ตำรวจเดี๋ยวผมขอแปลภาษาแป๊บทุกคน CE ใช่ปะ เอ้า โอ้ย เชื่อมต่อไม่ได้เลย ผมไม่ไหวละ มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้ยนี่ ไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้วนะเชื่อมต่อขอให้ได้เถอะ ผมจะเล่นดีๆเน็ตก็มาขัดผมโอ้ เนาะ คนดูดิเน็ตมันขัดผม โอ้ย แล้วผมใช้ของใครได้บ้างเนี่ย เชื่อมต่ออีกครั้ง ผมจะเล่นให้ได้อ่ะ ผมจะรอ ตัวสูง ผมชอบตัวสูง <laughs> เอิม รถของผมผมใช้รถ ผมก็ใช้รถบ้านละกัน ก็พอดีคนมันรวยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคไม่มีคนซะด้วย ผมขอเลือกบ้านแป๊บ ทุกคนว่าผมควรเอาบ้านไหนดี อันนี้ไหม นี่เลยบ้านหลังนี้เลย แล้วมันจะเข้าได้ไหมเนี่ยถามจริง รถเข้าไม่ได้ครับเอาดี รถเข้าไม่ได้ประเด็น ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนรถ เราใช้รถจิ๊บก็ได้ นี่ไงบ้านของผม นี่เวลาผมจะขึ้นไปนอนผมก็ ขึ้นไปบนนี้ แต่มันมีตู้เซฟ อยู่ด้านบนผมจะพาไปดู นี่นะทุกคนเราก็ต้องขึ้นมาวันนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นมาแล้วมันจะมีตรงนี้ โอ้ยผมอยากได้บ้านนะ ผมไม่เอาบ้านหลังนี้ล่ะ ทุกคนนะ โอ้โห มินม.6 แปลกๆนะ เฮ้ย เซิร์ฟคนไทยนี่หว่า โอ้โห เอ้า reset แป๊บ มาดูกันว่าบ้านผม ไม่ถูก reset สาธุขอให้ไปเซิร์ฟเดิมเถอะที่มันเป็นเซิร์ฟไทย ขอให้ไปเซิร์ฟไทยเถอะถามจริง เซิร์ฟไทยเคยมีบ้างไหม ไม่ เคย เอ้ย ไม่เคย จะ มี เอาเข้ามาดี ข้าวหลังอ่ะ ได้เลยขอเหอะ ขอเหอะ เซิร์ฟอังกฤษผมว่านะ เซิร์ฟไทย เซิร์ฟใหม่ด้วยนะประเด็นอุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมกล้องมาสั่น ทำไมเรื่องเลย อ๋อหมายถึง แผ่นดินไหวเหรอ ว่างั้น โอเค ว้าว ผมเอาบ้านหลังใหม่ดีกว่า ผมเอาบ้านหลังไหนดี ผมเอาบ้านหลังนี้ละกัน อ๋อยังไม่ได้กด <laughs> ยังไม่ได้กดก็นึกว่ามัน error อะไร มาดูกันว่าตู้เซฟบ้านหลังนี้ อยู่ไหน นะ ผมชอบสีน้ำเงินผมก็ต้องมีรถสีน้ำเงินดิ โอเค โอเคก็ถือว่า ดีนะ ปิดแล้วปิดมาแล้ว ผมขอดูก่อนว่าบ้านหลังนี้มันมีตู้เซฟไหม น่าจะมีแหละทุกคน มีทุกที่ เพื่อนผมว่าบอกว่าตู้เซฟมันมีได้ ทุกหลัง อันนี้ยังมีเลย เอาจริงคือตอนนี้กล้องบังมาก เราต้องลดขนาดตัวก่อนเอาจริง ให้มันมองเห็นได้ง่าย ผมอยากไปเล่นเกมอื่น ดีกว่า เบสบอลมาทุกคนหรือแมปจักรยาน เอาแมปอะไรดี เอาแมปอะไรดี เอาอะไรดี แมปเบสบอลมา หรือจะเป็น Gunfight Arena เอาโอเคเอาอันนี้ <laughs> เริ่มกลัวแล้วนะ มาเล่นกันเลย โอ้มี 80,000 กว่าเองโอ้ โห ไว้ซื้อรถอะไรมาเนี่ยถามจริง เอ้ย โอเคผมต้องรอก่อน CBD ดองดองดองยิง S S S C CBD ดองดองดอง CBD ดอง ทำไมในจอมันดูขาวแปลกๆขาวจะ ไม่เป็นไร อ๋อเหรอไม่ แค่หรือเปล่ามั้ง เอ๊ะใจGTR คันนี้ยังไม่พอนะ ผมมีอีก เอา เดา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 โอ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ว้าว้า เข้าสิว้าว้า แล้ว บาบาได้แล้ว ไม่ต้องลีลานะ อุ้ย โอ้ไม่เอา มันถูก ทุกคนอยากเห็นรถที่ยาวมากไหม เกมนี้มีอะ คิดว่ามันจะเป็นรถปกติเลย โอ้ย โอ้ผม ออก ผมน่าจะไม่เล่นแล้วอ่ะ ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะผมเบื่อแล้ว โอเคคลิปนี้ก็นิดเดียวไม่เยอะ ก็19 นาที โอ้ก็ถือว่าลงได้ โอเค บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับ บาย รอแป๊บ ปิด